สวัสดีค่ะ ฝนกาญจนาอินเฉลิมนะคะ วันนี้จะมานำเสนอ KM เรื่องการประกันอุบัติเหตุนักศึกษานะคะ ประจำปีการศึกษา 2568 นะคะ ก็ตอนแรกอันดับแรกเรามาทราบความหมายของการประกันอุบัติเหตุกันนะคะ คำว่าอุบัติเหตุนะคะ หมายถึงเหตุที่เกิดขึ้นโดยไม่ทันคิด เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดหวัง ซึ่งเราไม่เคยรู้มาก่อนและไม่ได้คาดหวังมาก่อนว่ามันจะเกิดขึ้นมา คือเราไม่ทราบว่ามันจะเกิดขึ้น ไม่มีสิ่งบอกเหตุล่วงหน้านะคะ แล้วการประกันอุบัติเหตุก็จะหมายถึงว่า ความคุ้มครองความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุ จากเหตุการณ์ไม่คาดคิดค่ะ เมื่อพูดถึงการประกันอุบัติเหตุนะคะ หลายคนคิดว่าอาจจะเบิกค่ารักษาพยาบาล ได้เฉพาะกับอุบัติเหตุทางรถยนต์ ตกบันได หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นอุบัติเหตุใหญ่ ๆ นะคะ แต่จริงๆแล้วการประกันอุบัติเหตุ สิ่งที่เกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆ บาดเจ็บเล็กน้อย เป็นแผลเล็กน้อย ก็สามารถเคลมประกันอุบัติเหตุได้นะคะ อย่างเช่นแม้กระทั่งไฟไหม้น้ำร้อนลวก มีดบาด หรือว่าแมวข่วนหมากัด ตะปูตำอะไรแบบนี้ก็สามารถเคลมได้นะคะ หรืออย่างที่ทำงานลิฟต์หนีบประตูหนีบ หรือว่าอย่างบางคนอาจจะแบบ เคยไหมคะที่ว่านอนเล่นโทรศัพท์แล้วเผลอหลับแล้วมือถือที่เราถือดูอยู่แล้วมันร่วงใส่หน้าอย่างนี้เราก็สามารถเคลมได้นะคะ การซ้อนมอเตอร์ไซค์ที่ว่าขาหรือเข่าเราไปเฉี่ยวชนกับ มอเตอร์ไซค์คันข้างๆบาดเจ็บเล็กน้อยก็สามารถเบิกได้นะคะ แล้วทำไมนักศึกษาถึงต้องมีประกันอุบัติเหตุนะคะ ก็คือจะคุ้มครองเมื่อนักศึกษาเกิดอุบัติเหตุ แถมยังเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลของครอบครัวนะคะ แล้วก็ช่วยบรรเทา ค่าใช้จ่ายความเสียหายกรณีทุพพลภาพหรือเสียชีวิตนะคะ เพิ่มความอุ่นใจให้แก่ตัวนักศึกษาและครอบครัวของนักศึกษาผู้ปกครองนักศึกษานะคะ แล้วก็ยังรวมทั้งรองรับความเสี่ยงจากกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออกฝึกงาน การออกภาคสนาม การไปทัศนศึกษา หรือการออกโครงการนอกสถานที่ที่ต้องเดินทางนะคะ แล้วก็ ยังช่วยให้นักศึกษาสามารถเข้ารับการรักษาพยาบาลได้อย่างทันท่วงที คือถ้าเรามีประกันอุบัติเหตุ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเกิดอุบัติเหตุตรงไหนอย่างเงี้ย ผู้ที่พบเจอ เราประสบอุบัติเหตุก็สามารถนำส่งโรงพยาบาลได้ทันที เพราะยังไงเราก็มีประกันอุบัติเหตุนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างของอุบัติเหตุในชีวิตประจำวันของนักศึกษาที่จะพบนะคะ ในเรื่องของการเดินทางก็อาจจะเป็นหกล้มจากการเดิน การวิ่งการรีบไปเรียนการขึ้นบันไดตกบันได รถจักรยานยนต์ล้มเพราะถนนลื่นฝนตกอะไรแบบนี้ อุบัติเหตุจากรถยนต์เรือโดยสารข้ามฟากอาจจะก้าวข้ามขึ้นเรือแล้วว่าขาพลิกอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนเรื่องของภายในหอพักบ้านพักก็อาจจะลื่นล้มในห้องน้ำ ของมีคมแบบมีดบาดกรรไกรแทงอะไรอย่างนี้ ไฟฟ้าช็อตไฟฟ้าดูด หรือแม้กระทั่งนักศึกษาหรือ บุคลากรของเราทำอาหารประกอบอาหาร อย่างเช่นทำกุ้งหนวดกุ้งที่มืออะไรแบบนี้เป็นแผลก็สามารถไปโรงพยาบาลได้และเคลมประกันได้นะคะ ส่วนในภายในมหาวิทยาลัยก็จะเป็นแบบว่า เดินกันชนล้มจากพื้นต่างระดับหรือตกบันได ถูกประตูหน้าต่างหรือโต๊ะเก้าอี้หนีบมือก็สามารถ รักษาพยาบาลเปิดประกันอุบัติเหตุได้นะคะ การบาดเจ็บจากการยกของหนักและหล่นใส่เท้าใส่มืออันนี้ก็ เคลมประกันได้นะคะ เรามาดูในเรื่องของการเรียนการสอน อาจจะเป็นวิชาพละศึกษาหรือกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ ก็จะเป็นแบบล้มระหว่างการเล่นกีฬาเล่นฟุตบอลบาสเกตบอลอะไรประมาณนี้ ข้อเท้าพลิกกล้ามเนื้อฉีกขาด บาดเจ็บจากการวิ่งหรือการกระโดด ในเรื่องของภาคสนามออกไปทัศนศึกษาหรือว่าออกไปโครงการก็อาจจะถูกแมลงสัตว์กัดต่อย งูกัดหรือแมลงกัดอะไรอย่างนี้ก็สามารถเคลมประกันได้นะคะ ล้มในกลางสนามในที่แจ้ง ส่วนในห้องปฏิบัติการก็อย่างเช่น ถ้าเราเรียนวิทยาศาสตร์ สารเคมีหกรดมือและกัดผิวหนังตัวนี้ก็สามารถเคลมได้นะคะ สูดดมสารเคมีที่เป็นอันตราย แก้วบีกเกอร์แตกระบาดมือตัวนี้ก็สามารถเคลมประกันอุบัติเหตุได้นะคะ ส่วนการปฏิบัติการทางด้านช่างหรือวิศวกรรมก็ถูกเครื่องจักรหรืออุปกรณ์ บาดมือหรือหนีบ การออกเหล็กออกอะไรแล้วแบบสะเก็ดเหล็กกระเด็นเข้าตาโดนผิวหนังเป็นแผลก็สามารถเคลมได้ ไฟฟ้าช็อตจากการต่อวงจรไม่ถูกต้องก็ได้ ห้องคอมพิวเตอร์อาจจะแบบไฟรั่วไฟช็อตจากปลั๊กที่ชำรุดสายที่ชำรุดตัวนี้เราก็สามารถเคลมประกันอุบัติเหตุได้นะคะ เรามาดูว่าปีนี้ บริษัทที่รับ ทำประกันอุบัติเหตุของเราเป็นบริษัทอะไรนะคะ ปีนี้ก็จะเป็นบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดนะคะ ยิ้มได้เมื่อภัยมาค่ะ ก็อันนี้คือ หน้าจอ อันเล็กๆที่เป็นสรุปย่อๆมาให้นักศึกษาได้ทราบว่าของเราบริษัทอะไรโรงพยาบาลคู่สัญญาคืออะไรการรักษาพยาบาลต่างๆนะคะ ทีนี้มาดูกรณีเสียชีวิตนะคะ กรณีเสียชีวิตเราจะได้รับเงินจำนวน 300,000 บาท ค่ารักษาอุบัติเหตุแต่ละครั้ง 30,000 บาทนะคะ ค่ารักษาพยาบาลถ้านักศึกษาประสบอุบัติเหตุ แล้วไปใช้สิทธิ์การรักษาในโรงพยาบาลคู่สัญญานะคะ ก็โดยที่แสดงบัตรประจำตัวประชาชนและบัตรนักศึกษาแจ้งชื่อบริษัทแก่โรงพยาบาล กรณีนี้นักศึกษาไม่ต้องสำรองจ่ายนะคะ ส่วนตารางประกันผลประโยชน์ ถ้าเราเสียชีวิตเราจะได้รับเงินจำนวนประกัน 300,000 บาท แล้วก็ค่ารักษาแต่ละครั้ง 30,000 บาท ค่าปลงศพและค่าใช้จ่ายในการจัดงานศพกรณีเจ็บป่วยนะคะ เจ็บป่วยเสียชีวิตเนี่ยได้รับ 10,000 บาท แต่จะมีระยะเวลารอคอย 180 วันนะคะ ทีนี้ทำอย่างไรเมื่อต้องการใช้สิทธิ์รักษาพยาบาลและเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนนะคะ ถ้าเราไปโรงพยาบาลในคู่สัญญา เราก็ไม่ต้องสำรองจ่าย ซึ่งโรงพยาบาลในคู่สัญญาของบริษัทเมืองไทยประกันภัยก็จะมีอยู่ด้วยกัน 483 แห่งทั่วประเทศนะคะ เข้าโรงพยาบาลไหนก็ได้ อันนี้คือรายชื่อโรงพยาบาล มันจะมีทั่วประเทศทั่วทุกภาคเลยนะคะ แต่ที่ใกล้ในสถานศึกษาของมทรพระนครเราก็จะมีอยู่ 3 แห่งที่จะใกล้และสะดวกนะคะ ก็จะเป็นเกษมราษฎร์ประชาชื่น โรงพยาบาลบางโพ โรงพยาบาลมิชชั่น แล้วก็ถ้าใกล้ของพระนครเหนือเราก็จะมียันฮีอีกที่หนึ่งนะคะ นี่คือรายชื่อทั่วทุกภาคของประเทศที่มีคอนแทคกับโรงพยาบาลนะคะ ทีนี้ว่าไม่ใช่แต่โรงพยาบาลที่จะสามารถเข้าทำการรักษาพยาบาลได้นะคะ คลินิกที่เข้าร่วมเครือข่ายก็รักษาพยาบาลได้ ทีนี้คลินิกที่ใกล้ๆของเรา อย่างเช่นมิตรไมตรีก็จะมี ทั่วทั้งจังหวัดนนทบุรีและกรุงเทพมหานคร ถ้าโซนนนทบุรีมิตรไมตรีใกล้ๆก็จะมี หลายแห่งเลยเช็คได้เดี๋ยวจะส่ง QR code ให้นะคะ สะดวกที่ไหนอยู่ภาคไหนก็สามารถเข้าทำการรักษาพยาบาลที่สะดวกนะคะ ที่ใกล้ ทุกแห่ง 483 แห่งนะคะ ทีนี้กรณีนักศึกษาไม่ได้เข้ารักษาพยาบาลในโรงพยาบาลในเครือข่าย นักศึกษาต้องสำรองจ่ายเงินไปก่อนและนำมาเคลมเบิกคืน โดยสามารถมาเขียนเอกสารเบิกคืนได้ที่ฝ่ายกิจการนักศึกษางานสวัสดิการนะคะ ทีนี้ในกรณีนี้นักศึกษาต้องมีใบรับรองแพทย์ฉบับจริงนะคะ แล้วก็ใบเสร็จรับเงินฉบับจริง สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาหน้าบัญชีธนาคารของผู้เอาประกันภัยนะคะ ทุกอย่างขอเป็นฉบับจริงนะคะ ทีนี้ มีท่านใดสงสัยหรือจะมีข้อซักถามแลกเปลี่ยน ไหมคะ โอเค ถ้าไม่มีท่านใดสงสัยแลกเปลี่ยนก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับฟังการนำเสนอ KM ในครั้งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เร็ว